สวัสดีครับผมก็พบกันนะครับอีกครั้งหนึ่ง วันนี้มีปืน Glock อีกหนึ่งรุ่นนะครับที่หายากมากๆ อยู่ภายใต้กล่องใบนี้แล้วนะครับ เปิดกล่องออกมา ก็จะเจอ Glock สิบเจ็ด เอฟ อาร์ นะครับ เอฟ อาร์ ก็คือ French Army เป็นปืนที่ประจำกองทัพฝรั่งเศส จับถือปืนนะครับ ตรวจสอบความปลอดภัยปลดแมกกาซีน ทำการดึงสไลด์ ตรวจเช็คลูกในรังเพลิงนะครับ ลูกนี้คือลูกดัมมี่นะ ตรวจสอบนะครับ ปืนปลอดภัย Glock สิบเจ็ด เอฟ อาร์ นะครับ ประจำกองทัพฝรั่งเศสนะครับ ผลิตเนี่ยโดยประมาณนะครับอยู่ที่ เจ็ดหมื่นห้าพัน กระบอกนะ เป็นแบบ Gen ห้า นะครับ ทางซ้ายของตัวปืนมี serration หน้าหลังนะครับ ทางขวานะ อันนี้คุ้นตานะครับ แต่ที่พิเศษก็คือเรื่องของสี สีเป็นแบบโคโยตี้นะครับ สีทราย สวยงามมากๆ ศูนย์ปืนนะครับ ศูนย์หน้าเนี่ยจะเป็นจุดนะ ส่วนหลังจะเป็นกรอบรูปตัวยูนะครับ ซึ่งความพิเศษคือเรืองแสงได้นะครับ แบบ luminescent นะต้องชาร์จแสงนะครับ แมกกาซีนเนี่ยจุได้ สิบเจ็ด นัดนะ จุได้ สิบเจ็ด นัดนะครับ ในส่วนของการใช้งานก็ถือว่าคุ้นมือนะครับ คุ้นมือบรรจุแมกกาซีน ใส่แมกกาซีนนะครับ การจับถือเป็นแบบ Gen ห้า grip ได้แน่นดีนะครับ แล้วก็ผิวปืนนะครับ ด้านบนของสไลด์เนี่ยเป็นแบบ เอ็น ดี แอล ซี นะ ให้ความแข็งแรงนะครับ เรื่องของรอยขูดขีดต่างๆนะ สบายๆนะครับ ปุ่มค้างสไลด์เนี่ยให้สองฝั่งนะครับ ทั้งซ้ายและขวา ทำให้คนที่ถนัดนะครับ ทั้งมือซ้ายและมือขวาเนี่ยใช้งานง่ายสะดวกนะครับ ซึ่งปืน Glock กับคนไทยเนี่ยก็เรียกว่าขึ้นแท่นอันดับหนึ่งเลยนะครับ เรื่องของความนิยมอะไรตกแต่งตัวปืนแมกกาซีนนะครับ ตัวเสริมต่างๆเนี่ยเยอะแยะมากมาย แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับ ก็คือเรื่องของการบำรุงดูแลรักษานะครับทำได้ง่ายนะครับ ถอดประกอบง่ายไปตามขั้นตอนเลยนะครับ แค่นี้นะ ความยาวลำกล้องของ Glock สิบเจ็ดเนี่ยอยู่ที่ สี่จุดสี่เก้า นิ้วนะครับ ก็จะยาวกว่า สิบเก้า เล็กน้อยนะครับ ประกอบกับนะหรือว่าจะใส่นะครับ มันทำได้อย่างสะดวกสบายนะ ถ้าเผื่อว่าใครมีโอกาสนะครับในการจับจองนะปืนรุ่นนี้แนะนำเลยนะครับว่าควรจับเป็นอย่างยิ่ง
ต่อไปนะครับจะยิงตัวปืน Glock สิบเจ็ด นะ สีทรายนะครับ สวยงามมากๆนะอ่าลองดูนะครับ เป้าก็จะขึ้นที่จอภาพนะครับ Glock สิบเจ็ด เล็งไปที่สติ๊กเกอร์ หูไกลดีมาก reset ยิงจบ ปลดแมกกาซีน เคลียร์ปืน ปืนปลอดภัย เก็บปืนเข้าซอง อย่างที่เห็นนะครับในจอเลยนะ กลุ่มก็ถือว่าดียิงแล้ว คุม recoil ง่ายนะครับปืน Glock ต่อไปให้เจ้าของปืนครับทดสอบตัว Glock สิบเจ็ด นะสีทรายนะครับ French Army
Gen ห้า เอฟ อาร์
อ่า Gen ห้านะครับ ระยะยิงก็ประมาณสักสิบหลา ผู้ยิงพร้อมนะครับ
พร้อมครับ
พร้อมแล้วบรรจุแม็กเข้าตัวปืน เริ่มยิง ยิงจบปลดแมกกาซีน ปืนปลอดภัยนะครับ ไปดูที่เป้ากัน โอ้โห กลุ่มดีมาก สุดยอดนะครับ โอ้โห ฝีมือนะครับพี่สง
ครับ
ขอบพระคุณครับ
ครับ
เดี๋ยวพี่สงนะครับ ปิดจบนะครับ ยิงระยะสุดสนามนะครับ ผู้ยิงพร้อม พร้อมแล้วเริ่มยิง อ่า เรียบร้อยนะครับ โดน เคลียร์ปืน ปืนปลอดภัยนะครับ เรียบร้อยนะครับ ขอบพระคุณครับพี่สง
ครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ
อาจารย์
ครับผมก็ทดสอบจบลงไปนะครับ กับปืน เก้าสิบเจ็ด นะครับ Gen ห้า
Gen ห้าเอฟ อาร์ French Army
เอฟ อาร์ French Army นะครับ ปืนปลอดภัยนะครับ โอ้โห ถ้าพูดถึงพี่สงก็ต้องสีนี้เลย สีทราย
ครับ
นะฮะ เลือกเพราะชอบ
ครับ
อ่า เลือกเพราะชอบนะครับ กระบอกนี้ก็ อ่า ถือว่าเป็นตัวปืนที่ดีมาก
ครับ
ยิงเนี่ยกลุ่มกระสุนดี
ครับ
แล้วก็ระยะไกลนะครับพี่สงนะ ฟาดเรียบ นะครับ โอ้โห แม่นยำมากๆนะครับ ตัวปืนก็ใช้งานง่าย
ใช่ครับ
การติดขัดไม่มีเลย
ใช่ครับ
นะฮะ ไม่มีเลยนะครับ นี่นะครับ ปืน เก้าสิบเจ็ด นะ
ครับ
เดี๋ยวนี้นะ ภาคประชาชนก็โดดไปไกลมาก
ใช่ครับ
นู่นน่ะเกือบ โอ้โหเกือบ
ยี่สิบ เค
อืม เยอะฮะ ไปไกลมากนะครับ ถ้าเผื่อว่าใครมีไว้ในครอบครองก็ถือว่าโชคดีนะครับ พี่สงก็โชคดี
ครับ
นะครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณพี่สงไปอย่างสูงนะครับผม
ครับ ครับสวัสดีครับอาจารย์
ที่อนุเคราะห์ตัวปืนนะครับกระบอกนี้มารีวิว
ครับ ครับ
แล้วก็ยิงทดสอบกัน
ครับ ครับ
นะครับ ขอบคุณมากครับผม
ครับสวัสดีครับอาจารย์
ครับ วันนี้เราสองคนก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับอาจารย์
เรียบร้อย